กินดินนู้นดีกว่ามั้ง
ริมนู้นเนี่ย
ไปไปของ
ไปดิ
ไปขอแทรกกันดิ
แทรกไป
แทรกเขาฮอตมา
เฮ้ยวันนี้ ร่มไม้ร่มดีจังวันนี้
กินก่อนเลย
กินก่อนเลย
เดินมันนี่ก่อน
เดี๋ยวก่อนดิ
เดี๋ยวอะไรล่ะไปแล้ว
กิน
มาอื้อมาเอออะไร
อ๋อ
กิน
อ้าวไหนถึงที่ไหนแล้ว
ถึง
เสียงผมออกมาลุง
เรื่องคุณอ่ะ
ลุงไม่ได้ลุง
คุณไม่มีสิทธิ์แล้ว
ไปไม่มีสิทธิ์ อย่ามาพูดจาน่าเกลียดพลิกได้ไงพลิกไหน
เออ
ตรงไหนพลิกเนี่ย
กินเขาก็จะกิน
ไปจับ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 
เออเขาเข้าริมนู้นมึงเดี๋ยวเข้าริมนู้น
เออ
จับเลยต่ออย่างเดียวแล้ว
เออ
เขาได้เปรียบตัว
เออ
ทำเป็นตาอ้วนก็ได้
เออ เออ
ทำเป็นตาอ้วน
เออ เออ
ก็ตะกี้มันเป็นต่อแล้วมันอยู่ดีพลิกได้ไง
เอา
เขาไม่เชื่อบางดอนนี่ก็ได้เชื่อ
อ๋อแล้วเชื่อบางดอนจะแพ้ใช่ป่ะ
เขาไม่เชื่อบางดอนเอง
เสร็จ
ไป ตัวไม่ไปไหม
แดกเลยอ่ะกูไม่สนอ่ะเออ
ยิงให้ตรงเข้าไว้เลยยิงให้ตรงเข้าไว้
ใช่
นั่นแหละ
นั่นแหละ
นั่นนั่นดีกว่าสวย สวย
นั่นแหละ
เอาละ ไปเว้ยละ เอาให้มาเว้ย ดึงมา
เดี๋ยว
ได้ เป็นทางออกของเขาแล้ว
ได้ไหม นู่นน่ะตัวกลาง
ดูแล้ว
อืม
ไม่มาทางนี้อ่ะ
เออเดินไปเถอะนั่นแหละ
กันแหละ
หักไปเลยหัก
ผมยังเดินมากกว่า
หักไปดิ
แล้วถ้าต่อล่ะ
มา
ก็ต้องต่อตัวนี้
ให้ตันมาอยู่ในนี้
ว่าเอาที่ออกกว่า ไม่ออกไป
ไม่ออกเขาก็ตันนี้ได้ เขาดักตรงนี้ได้
หนูมาต่อข้างนี้ได้
เราก็ไปเสริมนี่อีกที
ไป
ดีไหม
อืม
พอไหมวะ
ไม่รู้
จะทำอะไร
ทำอะไร
เขาจะให้กินไงแล้วเขาให้กินแล้วเขาก็จะมาสองต่อลงนี่ไง
สถานการณ์ดีกว่า
เราแย่
แย่ไง
สถานการณ์แย่ผมแย่แล้ว
น้ำมอกแย่น้ำมอก
บอกแย่แล้วดอนบอกแย่อะไร
กินไปกินมากินมากินไป
ดูนี่น้ำมอกเขาจะทำไง กิน
เอาดอกนี้จริงเลย
กิน
กิน
หนีเอาไปดิ
ไปอย่างเดียวเดะไปอย่างเดียว
ไปเข้ามุม
ไปฝั่งนี้ดีกว่ามั้ง
เข้ามุมมุมมุม
ไปออกมาตรง
นี้ถูกต้องเปลี่ยนเลนต้องเปลี่ยนเลนเลย
เปลี่ยนเลนงั้นออก
เอากิน
กินไหนแล้วหนีดิ หนีดิ
ปล่อยให้มันกินตวงไป
หนีริมนู้นไป
ให้กินตวง
กิน
เดี๋ยว
ไปทางนี้
ไม่ได้ไป
จัดฮอต
ตรงไปเลย
ไม่ได้ดีกว่า
ตัวนู้นค้างอยู่
เรียบร้อย
ตัวนู้นค้างอยู่
เรียบร้อยเลย
ไป
เรียบร้อยเลย ถือไปดิกินข้าวดิ
นั่นแหละ
ข้าวดิ
อย่าไปกินนะ
ไม่ได้
เดินเข้าไปไม่ได้
ไม่ได้
เสมออีกแล้วมั้งเนี่ย
ยากว่ะ
ลากลับ
แล้ว
ลากลับ
ไปฝั่งนู้น
ลากลับนั่นแหละ เดี๋ยวดูที่จะไปตาไหน มึงอ่ะ
ไปเอาเหมือเลย
เอาเหมืออะไรผมเข้าฮอตสองตัว
เหมือไป เหมือ
ไปดิ
เหมือ
ไปก็ไม่
เหมือ
ทำไมจะไม่ทัน
ไม่ได้เดี๋ยวเขา
ฮอตเราดักอยู่เขาต้องเดินมานี่สามตาเลย
ไปก่อนจ้าดิ
ไป
ไป
ข้ามฝั่งแล้ว
ไป ทำฝั่งไม่ได้
เลาะมุมนี่
ล็อกมามุมนี่
ไปดิ
เขานี่
มันยังไงเมื่อเข้าติดตากลางไปไม่ได้
เฮ้ย
ไม่ทัน
ถ้าลงตาคู่อ่ะ
ทันอยู่
เขาก็กดไม่ทันในที่ก็ได้
ไปนี่ไปนี่ก่อน
ตาเนี้ยตาลิ้มก็เสมอแล้ว
ลงตาคู่นะ
คู่ทั้งนั้น
ไป
เขาต้องเข้าฮอตก่อนไง
ยังไม่เข้าฮอตนะ
ยังไงเหมอ ยังไงก็เหมอให้ตายก็เหมอ
ได้ตาหนึ่ง
เอากลางไปก็ได้
ออกกลาง
ไม่กลางเขามุมนั่นแหละ
มุมอ่ะ
เขามุมมันนะเสมอ
เข้ามุมอ่ะเหมอ
เออได้เหมือนกันไม่ต่อ
ต่อไม่ได้
ต่อไม่ได้
ไม่ได้เลยลืมไปเขาอยู่ตอนนี้นึกว่าลงคู่ไปแล้ว
ยังไม่คู่เลย
เข้ามุมก็ต่อไม่ได้
พี่วันมา
ยังไม่ชนะเลย
เอ้าอยากจะเห็นใช่ไหม
สามเนี่ยเห็นสาม
อยากจะเห็นสาม
ยังไม่เคยเล่นยังไม่เคยได้กินสามเลย
นี่ไง
มีเวลานั่งให้เล่นให้เนี่ยแหมแย่สามตลอด
เหลี่ยมมันได้เหลี่ยมมันได้เหลี่ยมมันได้
ยังไม่เคยเห็นกินสามเลยนั่งเล่นเองอ่ะ
อะไรนะอะไรนะเวลานั่งแล้วเหลี่ยมมันได้ อะไรย้อน
มันกินเลย
กินเลยอ้าวกินเลยอ้าวกิน
กินจริงๆอ่ะ
ปิดไป
อุดให้แม่งตายห่าเลย
ไม่รู้ทำไม
อุดโอ้ยให้ตาย เอาเปิด
เขาก็กินนู่นดิ
นี่ตัวนี้นี่
ไป จิ้มไว้
นั่นแหละ
จะตายแล้ว
แค่นี้ก็ชนะแล้ว
อะไร
เดินเดียวก็ชนะแล้ว
ไม่จริงอ่ะ
อ้าวต่อ
เอาต่อคมเลย
ไม่จริงอ่ะ
ดีมึง
ไม่จริงอ่ะ
ต่อตัวนี้เดียวก็ชนะแล้ว
ต่อกินสอง
กินสองไหนล่ะ
แจกสองให้มาดิ
ไม้
มาดิ
แต่สองไหนยังไม่ได้ต่อนี่เอาขึ้นไปนี่ดิ
ไปขึ้นฮอตแล้ว
ขึ้นไปนู่นนะ
ไปขึ้นฮอตแล้ว
เลยเนี่ยวิ่งมา
เส้นตรง ยังไม่เห็นได้กินสาม
ถึงแล้วฮอตน่ะ
ที่มัน
อยากกินให้เขากินไป
ไม่ได้ความเลย
ให้เราต่อสองเข้าไป โอ้ยมาถึงหน้าบ้านแล้วเนี่ย
หน้าบ้านแล้ว
ไปดิไปอยู่ทำไม
ไม่ได้นะ
ไปดิ
ไปเข้าไปนี่
ออกหลอกแล้วกัน ไม่สน
ออกมาทำไมล่ะ
ไม่แทรกกินเหรอกี้
ไม่สน
แทนที่จะแทรกกิน
การที่จะเอา
เขาจะทำอะไร
เข้าไปก่อนแล้ว
เขาจะทำอะไรสักอย่างเนี่ย
ที่จะเดินนี่มานี่ก่อนเตรียมตัวไปก่อน
เฮ้ย
ทำไม
จะทำอะไรวะ
ไม่ได้สามเลยตอนนั้น
ออกไปเถอะ
เอาไหม
โอ้ยังเอาสามอยู่เอาชนะเขาก่อนเนี่ยผมเด็จะเอาสามก่อน
มันออกน่าจะออกมาตั้งนานแล้วตัวเนี้ยมันนั้นได้สามไม่นานแล้ว มันนั้นได้สามไม่นานแล้ว อยากเห็นกินสามอ่ะ
ต่อให้เขากินดิแล้วเดิน ได้ไหม
ไม่ได้
ก็เขาเดินไม่ได้ไงเราเดินไม่ได้
แพ้ตัวนึงนะ
ก็แพ้ตัวนึงก็ไม่เป็นไร
แพ้ตัวนุ้ย
รับสองอีก
หมด
ไม่ใช่เอาตรงนี้ให้มันกินนี่แล้วออกไปเขาเดินไม่ได้เดินมาให้เรา
ต่อแดกสองจะกินสามนั่นหน่อยเถอะแหมน่าจะเดินตัวอื่นจะได้กินสามแล้ว
ไม่เข้าฮอตหรอกเขาจะหลอกให้เราเข้าฮอต
นี่มาตรงนี้
เดี๋ยวก่อนก็เราทำอ่ะ
เอาทำมาทำมาทำมาดิ
จะกินสาม
นี่ทำนี้ทำนี้
ไม่ได้
ทำนี้ได้
ก็ต่อที่เดิมมาแหละ
ต่อที่เดิมก็ไม่เข้า
ต่อที่เดิมอ่ะ
ต่อที่เดิม
ต่อที่เดิมแหละ
ต่อที่เดิม
ต่อดิ
ต่อดิ
เดี๋ยวเพิ่งต่อที่เดิมไม่ได้
ได้
ต่อที่เดิมได้
ต่อที่เดิมมา
ได้
ได้นี่ไง
จะแย่ยังไงเรายังไม่
ยังไม่เข้าฮอตจะแย่ได้ไงวะ
ไอ้เหี้ย
เย้
กูอะไรให้กูเนี่ย
มีการ
ไม่ได้
บับเขาให้
กินดิ
เข้าไปกินดิ
กินฟรีอะตัวนั้นอ่ะ ยังไม่เข้าฮอตยังไม่เข้าฮอต
ไปก่อน โดนสอง
โดนสอง
ก็โดนมันโดนบังคับอยู่แล้วไง ก็วันนั้นก็กินฟรี
กินฟรี
กินฟรี
เขาได้
กินฟรี
เดี๋ยว
เอากิน
กินดิ
กินหลัง
อ๋อหลังออก
อ้าว
ไม่ได้
มันก็ไม่ได้อยู่แล้ว
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
พอ
ไม่ได้ไม่ได้
อยากเห็นก็เห็นแล้วนี่
ไม่ได้
แต่กูยังไม่ไปรอมึงนะ
ไม่ได้ว่าอะไรตอนสุดท้ายอย่างเท่
จะออกตอนนี้ได้สามแล้ว ไม่ได้ตัวนั้นไม่ได้สามเลย
เมื่อกี้จะให้ต่อเรากินไปกักไว้ฮอตมันเดินไม่ได้เพราะมันอยู่ในกุกกักกุกกักตัวนั้นแหละ
เท่ากันจะนะสอง
เท่ากันนะสองรอบนะเมื่อกี้
กลับไปอีกรอบ
เพราะว่ามันเยอะจัดไง
กลับไปอีกรอบ
คุยยิ่งหายเลย
มาเลย
โอ้ยมาจนหน้าบ้านเลยนะ
คือนี่ดิพี่วัน
อ้าวไป
ไม่รู้จะทำอะไรเว้ย
ต่อเลย
เข้ามาดิ
ไหนวะ
นี่ไง กินนี่ถ้าของตัวนี้ไม่ให้เดินขยับ
แสบเว้ยนี่แสบ
หรือเปล่า
แดกฟรีตัวนู้น
เขาจะอุดตูดได้สองต่อ
จะแดกฟรีตัวนู้นไอ้เน่าเลย
ว่าละอุดตูดได้สองต่อ
กิน
ไปแดกฟรีนั่นไง
เด็กเลยฟรีเด็กเลยฟรี เด็กเลยฟรี
นี่ไงบอกด้วยเอาหน่อย
เข้ามา
เด็กเลยฟรี
เดี๋ยวต่อ
ต้องต่อแล้วต้องต่อแล้ว
เด็กเลยฟรี
เออได้ได้ได้
เอาเลย
ได้
ตรงนี้ว่างนะ
เนี่ยออกไปสิเนี่ย
เอาตัวนี้ออก
อืม
เอาตัวนี้ออก
เดี๋ยวก็มากักพวกนี้ไว้แล้วเนี่ยกินขยับขึ้นมาดิ
เอาตัวนี้ออก
ขวางสองตัวเลย
เอาขวาง
ไปมัน
ขวาง
ตีมือแตก
เขาจะมานี่
ก็เรื่องของมึง
ไปเดินเข้าฮอตดีกว่า
เฮ้ยเขาขึ้นแดกฟรีแล้วเนี่ย
ปล่อยเขาเถอะ
ไม่ทันว่ะกูว่าละไม่เย็ดเอ็กเป็ด ไม่ทันว่ะพี่อ้วนเนี่ย
ทันเขาเปล่า
เข้าฮอตได้นะพูดถึงอ่ะ
ก็สิแดกฟรีคนละตัว
นี่ไงเอาไม่ได้
ไม่ได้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 
ทำไมอ่ะก็แดกฟรีคนละตัว
มาทางนี้
นั่นแหละมาทางนี้เออ
เฮ้ยเขาแย่แดกสองเลยเนี่ย
อย่าเพิ่งลุง
กินก่อน
กินก่อน
เราจะไปทางไหน
อะไร
เข้าฮอตไม่ได้ของเข้าฮอต
กินก่อน
มา
นี่เขาจะเข้าแดกตัวนี้
เขาจะเข้าแดกอย่างนี้วะ
เข้ามาดิ
นี่เขาจะเข้าแดกทันเขาที่ไหนอะขาดตาหนึ่งนะ ขาดตาหนึ่งนะ ขาดตาหนึ่งนะเว้ย ขาดตาหนึ่ง
มึงไม่ต้องคิดแล้วแพ้
อืม
เอาฮอตอย่างเดียว
แพ้ตั้งแต่ตาแรกเลย
เอ้ย
แรกมา
แดกมา แดกมา
คนละหนอดอะคนละหนอด
ขอละหนอดนะไอ้
นั่น
เอากินเข้าฮอต
ตัวลอยนะตัวกลางเราลอยนะ
เข้าฮอต
ได้อยู่กินไปเลย
เอ็นไปเลย
คนละตัว
เอ็นไปเลย เต็มที่ก็เสมอ
แพ้แล้ว
แพ้
แพ้ตั้งไหนแต่ตัวน้อยกว่า
เอ้ยน้อยกันตัวเดียว
ไม่ใส่ฝาอีกแล้ว
ทางนี้หนักอยู่สอง
ลุงไม่ใส่ฝาอีกแล้ว
หนักอยู่สองทาง
เขาไม่เดินเบี้ยเราก็ไม่ต้องเดิน เออเราก็ไม่ต้องเดิน
มัน
อืม
ไม่เดินขึ้นไป
ออกมั่งดิเบี้ยเนี่ย
เอา
เดินเข้าไปดิ
ไป
สู้ดิสู้
รู้ยัง
สู้ปะ
อย่าสู้เขาจดกดตูดไปตาไหนอะ
ไหน
กดตูด
ออกไปทางโน้นเดี๋ยว
กดตูดไปตาไหนอะ
กดตูดแล้วก็กินคนละตัวดิ
ถอยมานี่ ถอยมา
ถอยเดี๋ยวต้องหนีอีกนะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก็หนี
อย่าไปเดินเนี่ยตัวโอ้
โอ้ยไม่ทันนี่ต่อกันนะเว้ย
นี่เดินมาดิ
เดี๋ยวจะไม่ทัน ทีนี้ตากินละ
มา
เดี๋ยวก่อนดิ
ฮอตยังไม่เข้า
เฮ้ยฮอตที่ไหนเนี่ย
กูให้มึงกินเงา
ก็มาดิ
มาเขาก็กินดิ
ให้กินก็กินดิ
อยากให้กินเนี่ย
เขากินฟรีนะ
เอาดิแย่ดิ
ไม่มาตอนนี้นะ
กิน
จะกินสอง
กิน กิน
เข้าฮอตเลย
โอ้ย
ดูหน้าดูหน้าดูหน้าด้วยดูหน้าด้วยดูหน้าด้วย
ดอนนี่ไม่
ดอนไม่ทัน
ไม่ถึงขั้นเว้ย
นี่
ด
อนไม่ทันก็หาว่าลุงมั่ว
เล่นมากี่ปี แกเข้างานมากี่ปีแล้ว และแกเล่นมาก็ทุกปีเปล่าดอนไม่ได้เขาเล่นทุกปี
เล่นจนเบอร์
ก็เล่นจน
ลุงม็อกนี่ถือว่าสุดยอด
ถ้าปล่อยไว้ทั้งสองคน
สุดยอดนะพี่จานะ
คู่
แต่ตะกี้ก็แพ้เรานะต้องเย็บหน่อยเย็บหน่อย
ไป ไป กินฟรีซะดีมั้ง
ไปแอบดู
ไม่ได้
แดกสองเข้ามุมนี่มั้ง
ถอยหลังไปต่อเลย
เอาไหมแดกสองเข้ามุมนี้
ดี
ไม่งั้นก็หลบไปสิ
เขาแดกสอง
ไม่เขาแดกนี่แล้วก็หลบสิ
เขาแดกสองไอ้บ้าเขาให้กินแดกสอง
ให้กินไหน
เขาให้กินฟรีๆเลย
เดินมาดิไม่เป็นไร
ดกเขากินสองเราทำไมกินเขากินมาสองอีก ไม่ถ้ากินตกอันนี้
เดินดิ
เดี๋ยวนี้
เดินทำไมล่ะรีบเดินไปนะ
ต้องเดินแล้วแหละไม่มีตาไป มันไม่มีตาไป
ช็อตต่อไปใช่ไหม
มันไม่มีตาไป ตัวนี้ไปไม่ได้ครั้งเลย
ไม่ใช่ถ้าช็อตต่อไปเรากินแล้วไปกบดานมันไม่ดีกว่า
ไม่ดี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  ไม่ดีกบอยู่ไม่ดี
กิน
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 กินอีกตัวนู้นน่ะ
กินเนี่ย กินเนี่ย
อ้าว
เนื้อกุ้ง
จะกินตาไหนเลยเนี่ยไม่มีตากินแล้วเนี่ย
เดินมาใหม่ดิ
เนื้ออีเห็นวะ
ไอ้เหี้ย
จะโดนสองตรงโน้น
นี่จะโดนสองตรงนี้ไหนมันเนี่ย
กวักมือจับ
ยังไม่โดนไป ไป
เอาตัวนู้นเข้าก่อน
มันจะกินตัวไหนเราไม่มีตัวกินเลย
ไม่มีตัวเดินด้วย
มี เยอะแยะไป
เราต้องยอมเสียสองตัว
ขึ้นไปดิ
นี่ไง
ยอมไหมล่ะ
นี่ไง
มึงจะทำอะไรกู
อ่ะลองดูดิ
มึงแพ้
ที่ไหนแล้ว
เอาเกณฑ์เอา
ไม่ได้
เจ๊เด็กแม่ง
ต่อดิ
ทำอะไรวะ
มึงก็แพ้
ทำอะไรวะ
นั่นแหละไปเถอะได้อยู่
ทำไม่เสียดิ
ทำอะไรวะเด็ก
โอ้โห
เด็กทำอะไรวะ
ครับอยู่ไหมแล้ว
เด็กทำอะไรวะ
ผิด
เด็กทำอะไรวะ
ผิดพลาด
แพ้เด็กมึงอย่ามายุ่งกับกู
บางเด้มองกล้องหน่อย
มึงอย่ามายุ่งกับกูหมากเป็นรองแล้วจะมันยึกยักยึกยัก
คำนวณผิดพลาด
มันไม่เข้าฝัก
จำนวนผิดพลาด
นี่ไม่ได้ปรึกษาใครเลยเที่ยวนี้
เอากินอีกแค่หนึ่ง
เฮ้ยมึงไม่ปรึกษาใครเลย ไปเกณฑ์
เวลาผิดกูผิดคนเดียว
เขาแกไม่ได้ปรึกษาใคร
กูจะกิน
ก็ไม่ปรึกษาใครเลยอ่ะ
กูต่อ
เดี๋ยวช่วยเดี๋ยวคืนแน่เดี๋ยวคืนแน่เดี๋ยวขอนั่งทำสติอารมณ์ให้มันดี
จะโดนแดดสองอยู่เลยเนี่ย
เข้าตัวนู้นนี่
ไม่ต้องทำอะไรมากต่อ
กูต่อแล้ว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 
อยู่เนี่ยไม่เนี่ย
กูต่อแล้ว
โดนแดกสองตรงนั้น
เล่นอะไรเนี่ยเล่นอะไร
อ้าวโดนอีกแล้ว
โดนอีกแล้ว
เปิดอะไรอย่างนี้เนี่ย
โดนสองตรงนู้นเลย ผิดตาว่ะ ไปไหนไม่ได้
ตานี้ไปก่อน
เฮ้ย
ให้สอง
ไม่เกี่ยวนะพี่อ้วนนะ
เฮ้ยอะไรวะ
เฮ้ย
แก้ไม่ได้
ตั้งใหม่ตั้งใหม่ไหม
ทำไมทำไม
ตั้งใหม่ตั้งใหม่
ตั้งใหม่เลยอะ
เดก็เดิมผิดไปตัวเดียวไง
ทำเสียทีเดียวเสีย
หมวดเสียขบวนเลยนะ
ธรรมดากระรวนอยู่แล้ว
อันนี้ผมไม่ได้ว่าคุณนะเพื่อนของคุณว่าคุณนะผมไม่ได้ว่านะผมไม่ได้ว่าสักคำ
เมื่อกี้ผมไม่ได้แตะเลยนะ
ธรรมดากระรวนอยู่แล้ว
เออธรรมดาก็ลวนอยู่แหละ
ว่าบางได้ยังไง
เดี๋ยวคอยดูช็อตงามๆดีกว่าแล้วแค่เสียบตัวเข้าไป
เดี๋ยวเย็นนี้ไปดูนะ
คอมเมนต์เท่าไหร่
เฮ้ยตัวนี้
แล้วไม่เป็นไร
นี่แหละ
อย่าดูคอมเมนต์นะเดี๋ยวจะเศร้าใจ
กินไปเลย
อย่ากินเขากินเนี่ย
ก็เป็นไร
แล้วตัวนี้จะไปไหนอ่ะ ตัวนี้ไปไหนอ่ะ
กินก็กินด้วยดิ
เขากินก่อนเลยตัวนี้เอ้ากินก็กิน
เอากิน
กิน
เอาขึ้นกิน
ขึ้นทำไม ไม่ได้เขาจะกินก่อน เขาจะกินเราก่อนจะต่ออะไรได้ล่ะเขากินเราก่อน
ฆ่ามันฆ่าดิ
ดิฆ่าเอา
ฆ่าดิ
เอา
ฆ่าไปเลย
ฆ่าเอากินด้วย
มันได้
กิน
มันได้
เอากินด้วยต่ออีกกิน
ต่อไหมล่ะ
ต่อกิน
ต่อไม่ทัน
ดักนี่ดิ
ไม่งั้นเราแพ้นะ
ดักไม่ทัน
ดักไม่ทันเราตรงนู้นสองตัวนะ
มานี่เลยตัวนี้เดินอย่างเดียว
ไม่ทันอีกแล้ว
ทันอีกแล้ว
เฮ้ยทันทันทันต่อมานี่เวียงมานี่พอดีอ่ะ
ผมเข้าสองตัว
ตัวนี้ไม่ได้ไปอยู่นู่นมาไปสอง
ไม่ได้สอง
ก็ไม่ได้เอาสองไงล่ะ
ผมจะเข้าเขาสองตัวเฉย
เอานี่ดีกว่าเชื่อผมตาดีกว่า
เออ
ไป
ไม่ถึงไอ้บ้า
ไม่ได้ต่อ อันนี้ไม่ได้ต่อ อันนี้คือลุย
ลุยไปลุยไป
ต้องทำแล้วต้องทำแล้ว
ไป
ไอ้
ไปเข้าตากลางอะไร
ไม่ทัน
เสร็จแล้ว
บอกแล้วให้ต่อตรงนี้ทัน
เออถ้าต่อทัน
ถ้าต่อทัน
ขายาวขึ้น
เอ้ยเข้าฮอต
อะไรอ่ะ
หมด
อะไร
ไป
ลุง
จากฝั่งนู้น
นี่เลยมาแล้ว
โอ้อะไร
บอกให้ต่อมันจะทันอยู่แล้ว
ทำไมไม่ต่อ
คิดว่าขายาว
หรือขายาวไงเดะแล้ว
เฮ้ยอะไรวะเนี่ย
ไม่เกี่ยวผมไม่ได้ว่าคุณเลยนะ
เดะอีกแล้วไง
ต่อ
ไป
หนีไป
ขึ้นมาดิขึ้นมา
ขึ้นไปชน
ขึ้นมาชนดิเอาตัวนั้นอีกแล้ว
ขึ้นขึ้นนี่ขึ้น
ขึ้นไปอีก
ขึ้นไปขึ้นก่อน กินไป กินทำไม
ต่อย
ตอนไหนวะ
ขึ้นริมนู้นขึ้นไปดิ ขึ้นไปเถอะ
นี่แหละ
เข้ามา
ไปเลยไง
เอาอยู่ทำไม
ไป ไป
ขึ้นไปริมนู้นน่ะ
เสร็จ
ขึ้นไปดิ
ผมเห็นแล้ว ไม่เห็นไม่เอาดีกว่า
ไม่เห็นไม่เห็นไม่ได้ ในทีไหนแล้วตอนนั้น
ถ้ามันจะขึ้นริมนู้นไปเข้าฝั่ง
ขึ้นไป
ขึ้นไปก็ยิงยาวเลย
มันเดินตัวหลังมารับก่อน
ยิงยาวไม่ได้แล้วตัวหลังเราอยู่เฝ้าอยู่
มาทางนี้ มาทางนี้
มาทางนี้เดี๋ยวก็ดัก มาขึ้นมาเถอะ
บ้าแล้วทำไมถึงล่ม ใบไม้งอกใหม่แล้ว
แล้วก็ทำอะไรอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
ต่อปะ
ต่อได้ไงล่ะ
ต่อเข้าฮอตเลย
เขาก็ฮอตอีก
เขาก็จะเข้าอยู่แล้ว กิน
กินไหนวะ
กินอด
กินตัวหลังนี่กิน
ดูตัวสอง
อดได้อด
ไม่เอา
อด
ไม่เอากินฟรีเลย
โดนสองแล้วนะโอ้โห
กินฟรีเลย
เอากินฟรีให้เขาเข้าฮอตดีว่ะ
แล้วกูกินก่อนไง
กินไหนฟรี
กินนี่ไง มันจะกินฟรีเลย
เมื่อกี้จะต่อได้
ไม่เอาเอาทั้งหมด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 
นั่นแหละ
เอาทั้งหมดเอาทั้งหมดเอาทั้งหมด
ไปตอนไหนวะ
เอ้ย
เดี๋ยวสละเลยนะ
เอากินอีกเอา
เอาทั้งหมด
ไปยกฝูงขึ้นไปเข้าฮอตอ่ะ
เอาไม่ใส่ฝาปะเป็นเบี้ยอีกนะ
คือฮอตแล้ว
ต่อ
ให้กินสามเลยนะ
ต่อไปที่เข้าฮอตนะ แหมแค่ตัวสองตัวจะเข้าฮอตแล้วปล่อยมันเถอะ
ใส่ฝาด้วยใส่ฝาด้วยไม่รู้ตัวไหนแล้วเนี่ย
อะไรนะอะไรนะ
ใส่ฝาใส่ฝา
ไม่มีอะไร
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 ไป กิน
ไม่ได้
ทำไมจะไม่ได้
จับแดกร้านนี้ จับแดกร้านนี้
นี่เห็นลุงใส่ปลาเลยเป็นไงตานี้
เดินมานี่
ไม่น่ารอดนะพี่อ้วน
เดินมานี่สิ
เดินแค่นี้พอแล้ว
ถ้าลุงใส่ปลานี่รอดยาก
โอ้ยโดนต่อเลยนะทีนะ
โดนต่อแล้ว
ฝั่งนู้นไม่โดนแล้วรอดอ่ะ
จะโดนสองแล้วจะโดนสองแล้วฮอตหนีด่วนเลยฮอตหนีด่วนเลย
ด่วนเลยโดนสองนั่นไหนก็ยังไม่โดน
โดน
จะเข้ามาตรวจทางนี้
ลองตัว ยาก แล้วก็ต่อ
ต่อนะ
บางเดไม่กล้าพูดเลยเห็นไหม
ไม่กล้าพูดเลย
พลิกเหลี่ยมมา เดะอีกแล้ว
เดี๋ยวอีกแล้ว
เดี๋ยวอีกแล้ว
แค่นี้พอ
เขาต่อเปล่า ต่อหรือเปล่าเขาต่อหรือเปล่า
ใจถึงหน่อยดิ
ใจถึงหน่อยใจถึงหน่อยใจถึงหน่อย
มาทีหลังก็ได้
ถึงหน่อย
เนี่ยจะต่อเนี่ย
เมื่อกี้เลยไปตานี่กันต่อ
สองมันไปไหนไม่ได้
ตัวกลางอยู่ดี
เอาต่อกินเลยสองไปเลย
ต่อสองไหนดิต่อสองไหน
ต่อ
นี่สองไง
เขาสองเบี้ย
ว่าจะต่อ
เขาต่อเบี้ยเราไม่ยอมให้
นี่ยังไม่ชนะเลยนะเนี่ย
เฮ้ย
เจอกันใหม่พรุ่งนี้ครับ สวัสดีครับ
ให้ก๊อฟดูผมไม่เสมอหนึ่งนะ